สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเบเกอรี่แลนด์การนะคะ วันนี้เรามี โปรโมชั่นดีๆมาบอกนะพอดีโรงงานฝากเทเจ้าเทียนพาสเทลมานะคะ ไม่มีแบบโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ อาจจะเป็นครั้งนี้แล้วก็ครั้งเดียวเลยนะคะ เทียนยาวพาสเทลนะ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ จากปกตินะที่ร้านขายกล่องละ 8 บาท ตอนนี้นะคะ เหลือกล่องละ 5 บาทนะคะ 5 บาทเท่านั้นนะ มาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะ อันนี้นะคะจะเป็นเทียนผอมพาสเทลนะ เป็นลักษณะหน้ากล่องจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วด้านในจะมีเทียนทั้งหมด2 4 6 8 10 12 มีทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ นี่นะ มีทั้งหมด 12 ชิ้นนะ โรงงานฝากเทมานะคะ มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ กล่องละ 5 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าเข้าพรุ่งนี้นะ ถ้าเข้ามาปุ๊บ ทางร้านก็จะดำเนินการจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่กล่องก็กล่องละ 5 บาทนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ สนใจก็รีบทักกันมาได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ